สวัสดีครับ นี่เป็นการเทียบสเปคระหว่างยี่ห้อ HORIZON กับยี่ห้อ North Fitness นะครับ ที่ราคาใกล้เคียงกัน เรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรเหมือนกันแตกต่างกันไหมนะครับ ตัว North Fitness จะเป็นรุ่น เอ็น ที หนึ่งสี่ นะครับ ตัว HORIZON จะเป็นรุ่น Adventure สาม นะครับ New ใหม่ล่าสุดนะครับ ดูว่ามันอะไรมีแตกต่างกันบ้าง เริ่มจาก ตัว HORIZON นะครับ ก็ดีไซน์นะครับจะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับ ส่วนตัวน็อตนะครับ ก็ดีไซน์จะบึกบึนครับผม ตอนนี้มองด้วยตาเปล่านะครับ รุ่น อของ North Fitness นะครับ พื้นที่ลู่วิ่งจะใหญ่กว่านะครับผม แล้วก็ จะยาวกว่าด้วยนะครับ ยาวกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นระบบไฟแบบปลั๊กแบบถอดได้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้า ใช้แบบนี้มันจะป้องกันอันตรายจากการไฟฟ้า ลัดวงจรหรือว่าสายไฟฟ้าชำรุดนะครับ เราสามารถถอดออกได้เลย มันจะสะดวกครับ ปลอดภัย มี สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ มีเลขที่ serial number เครื่องนะครับ อันนี้ของ HORIZON นะครับ มาดูของ North Fitness ครับผม ก็จะมีเหมือนกันครับ เป็นปลั๊ก แบบถอดได้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดเครื่อง อ่า ตัวนี้จะมีฟิวส์ ด้วยนะครับ ของ HORIZON จะไม่มีนะครับ จะฟิวส์ Serial Number นะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่ นะครับผม ตรงรุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็ Adventure สาม นะครับ โดยรวมก็นี่ครับ ไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่าตัวนี้จะปิดงาน ให้เรียบร้อยนะครับผมของน็อตนะครับจะปิดงานเรียบร้อย ไม่ได้เห็นสายไฟนะครับไม่มีสายไฟ มาดูของ HORIZON ครับ งานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับด้านหลัง เห็นสายไฟละเกะละกะมากครับ จริงๆร้อยเข้าไปในท่อนี้ก็ได้นะครับแต่เขาไม่ทำ เนี่ยร้อยไปในท่อนี้ท่ออย่างใหญ่เลย แต่ไม่ร้อย โอ้อันนี้ชัดเจนเลยครับ สายอะไรเต็มไปหมดเลยครับ งานก็ไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับด้านหลัง แต่ก็ว่าครับเราไม่ได้มาดูด้านหลังหรอกแต่ว่ามันก็เป็นส่วนประกอบครับที่ต้องเก็บงานเผื่อมีดงมีเด็กมาดึงสายไฟเล่น ช็อตขึ้นมาก็อันตราย กับเด็กอีกครับ งานก็ อันนี้จะดูหนา อันนี้ดูเพียวๆครับ เหตุผลหนึ่งเขาอาจจะ ลดให้ทำให้มันบางก็ได้นะครับ ที่ไม่เอาอะไรมาปิด เรามาดูด้านหน้าครับผมหน้าเครื่องนะครับ ตัวนี้จะมีที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับ มีที่จับข้างหน้า นะครับ จับด้านข้างนะครับ ก็จะมีที่วางโทรศัพท์ด้วยนะครับ นุ่มไม่เรียบร้อยนะครับ หน้าจอก็คร่าวๆนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดอีกทีนึงเรื่องการใช้หน้าจอนะครับ ดีไซน์ประมาณนี้ครับ อืม แล้วตัวนี้ตัวนี้เป็นสีนะครับ อันนี้เป็นขาวดำ อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ชัดแน่นอนครับจะดูมัวๆเพราะว่ามันเป็นขาวดำอันนี้เป็นจอสีไฟ backlight ส่องมันก็จะสว่างเลยครับดูสว่างกว่า ก็จะมีที่วางแก้วน้ำหนึ่งอันนะครับ แต่อันนี้มีฝั่งเดียวครับวางแก้วน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะวางของ วางแก้วน้ำไม่ได้น่าจะ มันตื้นไหมครับวางไม่ได้ ที่วางโทรศัพท์วางอะไรอยู่ตรงนี้นะครับวางได้เหมือนกัน แต่วางมันจะบังบังปุ่มนิดนึงครับ มีที่จับข้างหน้าครับ ที่จับข้างๆอ๋อที่ที่วัดชีพจรของตัวน็อตนะครับจะอยู่ข้างๆมีที่ปรับ speed ที่มือด้วยนะครับ นี่เป็นความชัน ส่วน HORIZON ไม่มีนะครับ ส่วนนี้เป็นเหล็กนะครับ ถ้าสีถลอกนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไฟดูดแน่นอน รู้สึกนะครับแค่รู้สึก อันนี้เป็นยางหุ้มไว้ ยางไม่ใช่ยางนิ่มนะครับเป็นยางเหมือนยางขึ้นรูปอะครับ สอดขึ้นรูป อืมดู อ่าอันนี้เป็นยางขึ้นรูปนะครับ อ่าค่อนข้างหนานะครับ ผมว่าอายุงานน่าจะ น่าจะทนอยู่นะครับแบบเนี้ยเคยเห็นในรถยนต์นะครับ ที่อยู่ตรงพวงมาลัยอะครับ ลูกค้าคิดดูกันพวงมาลัยมันทนแค่ไหนครับ นะครับ อ่าตัวนี้ อ๋อตัวนี้เป็นแค่ฟองน้ำหุ้มไว้เฉยครับ โรงงานแบบนั่นมากนะครับ แบรนด์ดีๆน่าจะทำงานดีๆหน่อย ฟองน้ำโอกาสขาดสูงครับใช้ไปหลายๆปี ขาดแล้วก็เห็นเหล็กครับไฟดูดแน่นอน นี่จากประสบการณ์นะครับพวกเนี้ยจับแล้วค่าไฟมันรั่วมันดูดได้หมดครับ เงินหัวเครื่องนะครับอ่า นี่ดีไซน์เรียบๆครับผม อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ พยางตัวนี้จะเป็นลาย กระดาษทรายนะครับ ตัวนี้เป็นลายไดมอนด์นี่ครับลายไดมอนด์อย่างนี้ จุดเล็กๆๆๆนะครับ ลายกระดาษทรายก็จะเหมือนกระดาษทรายครับ ผมว่าคุณภาพพอๆกันนะครับ แล้วแต่ดีไซน์แต่ยี่ห้อว่าจะออกแบบทางแบบไหนนะครับ มาดูความยาวครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ว่าความยาวความกว้างต่างกันแค่ไหน ราคาเท่าๆกันนะครับพอๆกัน เริ่มจาก HORIZON ก่อนนะครับ ของพื้นที่วิ่งเลยนะครับ สี่สิบเก้าเซนครับผม เล็กนะครับแต่ในสเปคเขาบอกห้าสิบเซน อันนี้คือไม่ตรงสเปคนะครับ ยาว เอาพื้นที่วิ่งเดียวนะครับ ไม่ได้วัดถึงข้างใน ร้อยสี่สิบสองเซนครับ กว้าง สี่สิบเก้าเซนยาวหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนครับ ของ HORIZON Adventure สาม มาดูของ North Fitness ครับ เอ็น ที หนึ่งสี่ ว่ากว้างเท่าไหร่ นะครับ ห้าสิบเอ็ดเซนครึ่งครับผม อ่าไม่ตรงสเปคอยู่ครึ่งเซนครับ อันนี้ไม่ตรงสเปคอยู่หนึ่งเซน อันนี้ไม่ตรงสเปคอยู่ครึ่งเซนครับห้าสิบเอ็ดจุดห้านะครับในสเปคอยู่ห้าสิบสองเซนนะครับ ความยาวครับ ไล่มานะครับ ห้าสิบสองเซนครับผม ห้าสิบสองเซน โอ้ยาวยาวกว่าตัว HORIZON เยอะเลยครับ สิบกว่าเซน ยาวมากครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันครับ อันนี้ละเอียดเลยนะครับ จุดต่อจุดนะครับ ลูกค้าพิจารณาเองแล้วกันครับว่ามันต่างกันยังไง เริ่มจากน็อตเลยนะครับ อ่าจะมีการโครงฉีกให้นะครับ โครงฉีกให้โทษนะครับที่ชี้ การโครงฉีกให้อยู่สองจุดนะครับ มีตรงด้านหลังนะครับกับตรงกลางนะครับ มีลูกยางลดแรงกระแทกนะครับ ลูกยางนะครับ มีทั้งหมด หกตัวครับด้านข้าง มีสาม ฝั่งนี้มีสามครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับ ตัวนี้จะมีการโครงฉีกด้วยนะครับกันไม้กระดานหักง่ายนะครับ ที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นเหล็กนะครับขึงมาตรงนี้เลยนะครับมาถึงฝั่งนี้เลย อ่าเพื่อ ป้องกันการไม้กระดานที่แบบเวลาวิ่งไปมันจะหักครับอันนี้ป้องกันได้นะครับนี่ช่วยช่วยได้จริงนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีพวกระบบ air cushion นะครับ นี่ครับ ไม่เกี่ยวกับลูกยางนะครับคนละส่วนนะครับ ระบบซับ มีสองตัวนะครับ อ่าฝั่งนี้สองครับ ฝั่งที่สองครับผม อ่าแล้วก็มีระบบ air air cushion ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย อันนี้ทำงานได้จริงนะครับ ไม่ได้หลอกนะครับ วิ่งไปค่อนข้างจะนุ่มนุ่มมากครับ ผมวิ่งดูแล้ว รู้สึกว่านุ่มครับ ตัวนี้ มีทั้งสองฝั่งนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลย โครงสร้างด้านล่างนะครับ นี่เป็นโช้คนะครับ โช้คกับตัวล็อกอยู่รวมกันนะครับ อยู่รวมกันเลย ด้านล่างนี้จะเป็นเหล็กนะครับ โอ้ roller ใหญ่นะครับเนี่ยตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ทั้งสองรุ่นเลย ทั้งสองรุ่นเลยที่แกะให้ดู อันนี้สำคัญนะครับ ก็พื้นสายโดยรวมครับ ก็ดีไซน์คล้ายๆกัน ไม่ค่อยต่างข้างล่างนะครับ มาดูระบบ support ข้อเท้าของตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ HORIZON นะครับ Adventure สาม นะครับ มีการโค้งฉีกด้านหลังนะครับ มีตรงกลาง นะครับ มีเหมือนกันครับ ลูกยางลดแรงกระแทกครับ ตัวนี้จะมีหกตัวเหมือนกันครับ ฝั่งละสามนะครับ ได้อีกตัวหนึ่งครับ ฝั่งละสาม หกตัวครับ ตัวรุ่นนี้จะมีเฉพาะลูกยางนะครับ จะไม่มีตัว support เป็นระบบเทคโนโลยีที่ว่าเป็น air cushion นะครับ แล้วก็ระบบ support ข้อเท้าจะไม่มีนะครับ มีแต่ลูกยางลดแรงกระแทกเฉยๆ โหนี้ให้สเปคน้อยครับ ความหนาของโครงเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ สองนิ้วครับ สองนิ้วครับ เท่ากันครับผม กว้าง สองเซนครึ่งครับ สองเซนครึ่งเท่ากันครับผม แต่พับดูแล้วตัวนี้ใหญ่มากครับ ของน็อตจะใหญ่มาก อ่าความเอียงขององศานะครับ เท่ากันครับ เวลาพับเก็บเอียงเท่ากัน เอาลงนะครับผม อ่าเป็นโช้คครับ helix ค่อยๆลงอ่าตัวนี้ต่างกันที่ว่าตัวโช้คกับตัวล็อกอยู่คนละจุดนะครับ เอาลงดูครับ ตัวเล็กต่างกันเลยครับ เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ครับเรามาต่อดูข้างในกันต่อเลยครับ ส่วนมาก ที่เขารีวิวกันเขาจะไม่ค่อยโชว์ข้างในนะครับ เขาไม่กล้าแกะโชว์แล้วครับ อันนี้ผม แกะโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าผมขายทุกยี่ห้อ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับมีมอเตอร์แผงควบคุม มอเตอร์นะครับ ก็มีเท่านี้ครับแล้วก็มอเตอร์อีกตัวหนึ่งคือมอเตอร์ปรับความชัน เหมือนกันครับตัวนี้ก็มอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์ปรับความชัน ตัวแผง อของ HORIZON นี้จะเป็นมอเตอร์เอ้ยอะแดปเตอร์แยกนะครับ แยก แต่ของ North นี่จะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ในตัวครับอยู่ในตัวเลย คือมันดูไม่ค่อยรกเท่าไหร่ครับ อ่าเรามาเริ่มจาก HORIZON เลยนะครับ อ่ามาดูที่มอเตอร์นะครับว่าแรงยังไง อยู่ด้านในนะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า เหมือนซ่อนอยู่ข้างในเลยครับไม่ค่อยเห็นครับแต่เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันมันอยู่ข้างในอยู่ใต้นี้นะครับ ถ้าเทียบด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับ มอเตอร์ตัวเนี้ยของ HORIZON นะครับ จะเล็กกว่า North Fitness ตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ ความยาวเอาตัวมอเตอร์อย่างเดียวนะครับไม่เอาตัว ไม่เอาตัวพวกเหล็กพวกนี้นะครับ เอาตัวมอเตอร์อย่างเดียวเลย เจ็ดนิ้วครับสิบแปดเซน แต่ของน็อตมันอยู่ข้างในนะครับมันเข้าไปข้างในด้วยครับ เพราะมันมันซ่อนเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ สิบแปดนิ้ว อ่าเจ็ดเซนครับเท่ากันแต่ไม่รวมข้างในนะครับมันมีข้างในด้วยนะครับ อ่าค่าเส้นผ่าศูนย์กลางมอเตอร์นะครับ เราดูตรงนี้นะครับ ประมาณห้านิ้วครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะครับ จัดเล็กไปไหนครับ สี่นิ้วครึ่งครับผม ประมาณสี่นิ้วครึ่งครับ อ่าเราวัดต่อจุดเลยนะครับ ตัวเหล็กนะครับ สามเซน สามจุดสี่ครับ สี่เซนครับผม มอเตอร์ตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับมอเตอร์ยก incline นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ การเก็บงานก็ประมาณนี้ครับ ที่ตัวนี้มันยึดตรงนี้นะครับไม่สามารถตั้งสายพานได้ด้วยนะครับ ไม่สามารถตั้งสายพานได้ เพราะมันไม่มีตัวตั้งเลยครับ ตั้งความตึงของตัวนี้นะครับใช้เป็นนานๆถ้าเสื่อมแล้วต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับไม่มีตัวตั้งตึงสายพาน แต่ครับเป็นของน็อตนะครับ อ่าจะมีตัวตั้งตึงสายพานครับผม ตัวนี้จะขยับเข้าออกได้นะครับเพื่อตั้งตึงตัวนี้คือเราไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนบ่อยๆครับ ตัวนี้มีตัวตั้งตึงนะครับ ของสายพาน อ่ามาดูมอเตอร์ของน็อตนะครับผม จะไม่ดูนะครับ อ่ามอเตอร์สามแรงม้านะครับผม สิบแอมป์นะครับ น้ำหนักมอเตอร์สิบสองกิโลนะครับ หกขีดนะครับ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่า รุ่นเดียวกับตัวลู่วิ่งนะครับ เอ็น ที หนึ่งสี่ คือตัวนี้ก็เหมือนกับแค่ว่าเทียบง่ายๆนะครับคือเป็นรุ่นตรงสเปค ผลิตเอง ผลิตเองทุกชิ้นส่วนเอาง่ายๆครับอันนี้ก็ผลิตเองอ่าตัวยี่ห้อนี้นะครับเขารุ่นเนี้ยเขาจะผลิตเอง ก็ที่ต่างจุดหนึ่งนะครับ roller ตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่กว่าเยอะเลย ตัวนี้เล็กมากครับ เขาอาจจะลดต้นทุนครับผม อยู่ประมาณนี้ครับ ค่าตัวนี้ค่าเทียบ ง่ายๆนะครับ อยู่ประมาณสองนิ้วครึ่ง นะครับ แต่นี่มองก็อยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วเอ้ยนิ้วไอ้สองนิ้วครับ ตัวเนี้ยสองนิ้ว ตามที่ผมศึกษามานะครับ ตัว roller ใหญ่ มันจะเหมือนคล้ายๆสินค้าที่ใช้ในฟิตเนสนะครับ คือมันจะลากน้ำหนักได้ดี นะครับ เอาง่ายๆครับ เหมือนยางรถยนต์ครับ ยิ่งหน้ากว้าง มันก็ยิ่งเกาะถนนได้ดีขึ้น อันนี้ก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเกาะเกาะตัวผ้ายางตัวนี้ครับ ให้วิ่งแล้ว smooth วิ่งแล้วไม่กระตุก คือค่อนข้างจะเสถียรกว่านะครับ อันนี้จะเล็กไปนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ค่อนข้างจะเล็ก ไม่ใช่ค่อนข้างเล็กเลยครับ มอเตอร์ก็เล็ก โอเคครับ อันนี้เราดูเรื่องตัวข้างในมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้หน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ
I'ma hold you when you fall. I'ma hold you when you're feeling lost. It's alright.